เปิดหน้าชัดๆแพนเค้กเขมนิจหลังทำตาครบ 5 เดือนสวยหวานละมุนมาก เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นอีกคนของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้สำหรับแพนเค้กเขมนิจจามิกร ที่ต้องบอกเลยว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่งานในวงการบันเทิงก็ยังไม่ขาดสายแม้จะแต่งงานแล้วก็ตาม ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้ทางด้านแพนเค้กเขมนิจแต่งงานแล้วแต่ก็ต้องสวยแพนเค้กเขมนิจ ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต โดยแพนเค้กเขมนิจได้ไปทำศัลยกรรมตาสองชั้นทำให้ชั้นตาดูชัดขึ้นเนื่องจากช่วงห่างตาดูตก ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าหลังทำเสร็จชั้นตาดูชัด สวยหวานขึ้นกว่าเดิมมากงานนี้เจ้าตัวก็พอใจสุดๆว่าแต่จะสวยขนาดไหนไปชมกันได้เลย ล่าสุดทางด้านแพนเค้กเขมนิจอัปเดตตาหลังไปทำศัลยกรรมครบ 5 เดือน ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยิ่งสวยหวานละมุนมากๆเลยทีเดียว งานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการตัดสินใจไปทำที่ถูกต้องแม้ในตอนแรกๆจะมีกระแสดราม่าว่าไม่ควร จะสวยขนาดไหนวันนี้เรานำภาพล่าสุดแพนเค้กเขมนิจหลังทำตามาให้ได้ชมไปชมกันเลย